ขึ้นชื่อว่ามนุษย์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ย่อมจะแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเอง แต่ความหมายของสิ่งที่ดีที่สุดนั้น ไม่ได้หมายถึงเฉพาะวัตถุสิ่งของที่ต้องหามาเพื่อการดำรงชีวิตเท่านั้น แต่หมายถึงใจของเราด้วย ถ้าเราไม่เคยฝึกฝนอบรมใจของตัวเองแล้ว ชีวิตความเป็นมนุษย์ของเราก็เท่ากับว่างเปล่าจากสิ่งที่ดีงาม เพราะฉะนั้นให้ทำชีวิตของเราให้มีค่า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ด้วยการเจริญสมาธิภาวนากันทุกวันนะจ๊ะ ตรึกระลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าทำใจเราให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส มีความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางทีเราจะได้ยินพระนามของท่านว่าพระสุคตะ มาจากศัพท์บาลีคือสุคโต แปลว่าเสด็จไปดี เสด็จไปงาม คือพระองค์ทรงมีทางเสด็จที่ดีงามอันได้แก่อริยมรรค และได้เสด็จไปสู่ที่ดีงาม คือพระนิพพาน โดยทรงดำเนินรุดหน้าไป ไม่หวนกลับคืนมาสู่กิเลสที่ทรงละได้แล้ว สุคโต ไปสู่ที่ไหนดีที่นั่น คือไปทำประโยชน์เกื้อกูล ให้ความสุขแก่ที่นั่น ดังเมื่อกรุงเวสาลีเกิดทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพง ผู้คนอดอาหารตายจำนวนมาก ซากศพถูกปล่อยทิ้งเกลื่อนกลาดไปหมด กลิ่นก็ดึงดูดอมนุษย์มารังควาน มีคนตายมากขึ้น สิ่งปฏิกูลก็เพิ่มขึ้น เกิดอหิวาตกโรคระบาดไปทั่วเมือง จนชาวเมืองหวาดกลัวกันหมด กษัตริย์ลิจฉวีก็เลยกราบอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้เสด็จมาขจัดทุกข์โศกโรคภัย พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่า ถ้าพระองค์ เสด็จไปเมืองเวสาลีแล้วแสดงรัตนสูตร ทั้งแสนโกฏิจักรวาลจะปลอดภัย สรรพสัตว์ก็จะมีดวงตาเห็นธรรม จึงทรงรับอาราธนา พระเจ้าพิมพิสารทรงเตรียมหนทางเสด็จ สำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้าและเหล่าภิกษุห้าร้อยรูป จากกรุงราชคฤห์ ถึงฝั่งแม่น้ำคงคาประมาณห้าโยชน์ มีการปรับพื้นที่ให้สม่ำเสมอ สร้างวิหารเป็นที่พักระหว่างทางทุกหนึ่งโยชน์ ตั้งหม้อน้ำประดับธงชัย โปรยดอกไม้ห้าสี และตลอดระยะทางนั้น ทรงให้กั้นเศวตฉัตร บูชาด้วยดอกไม้และของหอมต่างๆมากมาย เวลาล่วงไปห้าวัน พระพุทธองค์ก็เสด็จถึงฝั่งแม่น้ำคงคา เมื่อพระบรมศาสดา เสด็จลงประทับบนเรือ ข้ามฝั่งแม่น้ำคงคา พระเจ้าพิมพิสารก็ได้ตามส่งเสด็จลงในแม่น้ำ จนถึงที่น้ำลึกประมาณแค่พระศอ ฝ่ายกษัตริย์ลิจฉวีก็รับเสด็จที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาเช่นกัน โดยจัดการต้อนรับเป็นสองเท่าของพระเจ้าพิมพิสาร พอพระบรมศาสดาก้าวพระบาท เหยียบชายฝั่งแคว้นลิจฉวีเท่านั้น ฝนโบกขรพรรษก็ตกลงมา ใครต้องการให้เปียกก็เปียก ใครไม่ต้องการให้เปียกก็ไม่เปียก น้ำฝนไหลไปชะล้างแผ่นดิน พัดพาเอาซากศพทั้งหมดลงไปในแม่น้ำคงคา ผืนแผ่นดินเมืองเวสาลีก็สะอาดหมดจด พอเสด็จถึงเมืองเวสาลี พระองค์ก็ให้พระอานนท์ เรียนรัตนสูตร พระอานนท์ท่านเรียนแล้วก็เอาบาตรของพระพุทธองค์ตักน้ำ ทำน้ำพระพุทธมนต์ ประพรมทั่วพระนคร พวกอมนุษย์ก็หนีไป โรคภัยต่างๆก็สงบลง แล้วพระองค์ก็ทรงแสดงรัตนสูตร ที่ใจกลางพระนครต่อเนื่องกันถึงเจ็ดวัน พอจบพระธรรมเทศนา เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ได้บรรลุธรรมกันถึงวันละ แปดหมื่นสี่พัน ทุกๆวัน พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ที่เมืองเวสาลีเป็นเวลาครึ่งเดือน ก็เสด็จกลับกรุงราชคฤห์อีก กษัตริย์ลิจฉวีจึงนำส่งเสด็จไปยังฝั่งแม่น้ำคงคา พญานาคที่อยู่ในแม่น้ำคงคา ได้เนรมิตเรือที่สำเร็จด้วยทองเงินและแก้วมณี มารับพระพุทธองค์และหมู่ภิกษุ กลับไปยังกรุงราชคฤห์ ทั้งเหล่าเทวาและพรหมทั้งหลาย ก็ได้ทำการสักการบูชาอย่างเลิศ จนถึงภพของอกนิฏฐพรหม แม้แต่พระเจ้าพิมพิสารซึ่งรอรับการเสด็จกลับของพระพุทธองค์ ก็ได้ทรงทำสักการะเป็นทวีคูณ เหนือกว่าที่ กษัตริย์ลิจฉวีทั้งหลายทรงทำ เมื่อภิกษุทั้งหลายสนทนากัน ถึงเรื่องที่พระพุทธองค์ ได้รับการบูชาอย่างเลิศ จากทั้งมนุษย์และเทวดา พระองค์ยังตรัสว่าการบูชาอันวิเศษนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยพุทธานุภาพ หรือด้วยอานุภาพของนาคเทวดาหรือพรหม แต่เกิดขึ้นด้วยอานุภาพบุญที่ได้ทำเพียงเล็กน้อยแต่ถูกเนื้อนาบุญ แล้วทรงเล่าความเป็นมาว่า ในอดีต พระองค์เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อสังขะ มีลูกชายชื่อสุสีมะ พอลูกชายอายุได้สิบหกปี ก็ส่งไปเรียนศิลปะวิทยาที่เมืองพาราณสี ปกติ คนอื่นๆ จะใช้เวลาเรียนนานถึงสิบสองปี แต่สุสีมะ เรียนเพียงแค่ สองสาม เดือนก็สำเร็จการศึกษา แล้วก็เห็นว่าศิลปะวิทยานั้น ยังไม่ใช่วิชาที่ดีที่สุด จึงลาอาจารย์ไปบวชกับพระปัจเจกพุทธเจ้า พอบวชแล้ว ก็ได้ศึกษาอภิสมาจาริกวัตร ไม่นานก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เข้าถึงความเป็นเลิศ ได้ลาภยศมีบริวารพรั่งพร้อม แต่ไม่นานก็ปรินิพพาน เพราะเคยทำกรรมที่เป็นเหตุให้อายุสั้นไว้ พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และมหาชน จึงได้ทำชาปนกิจ และนำพระธาตุไปประดิษฐานไว้ในพระสถูปเจดีย์ที่ประตูพระนคร ฝ่ายสังฆพราหมณ์ซึ่งเป็นพ่อคิดว่า ลูกชายของเราจากไปนานแล้วไม่เห็นส่งข่าวมาเลย คิดถึงลูกก็ออกตามหา พอได้ทราบความจริงทั้งหมดก็เสียใจ ร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกชาย แล้วก็เดินไปยังลานเจดีย์ ที่ประดิษฐานพระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้าสุสีมะ ได้ถอนหญ้าบริเวณนั้น แล้วใช้ผ้าห่ม ขนเอาทรายมาเกลี่ยลงบนลานเจดีย์ ประพรมด้วยน้ำจากคนโท นำดอกไม้ป่ามาประดับบูชา ใช้ผ้าห่มมาทำเป็นธงประดับไว้ ผูกร่มของตนเองไว้บนสถูป และก็กราบบูชาพระเจดีย์ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเล่าเรื่องในอดีตแล้วทรงสรุปว่า สังฆพราหมณ์ก็คือพระองค์นั่นเอง ด้วยอานิสงส์ที่พระองค์ ได้ถอนหญ้าที่ลานเจดีย์ ของพระปัจเจกพุทธเจ้า สุสีมะ มนุษย์ทั้งหลายจึงได้ถางทางให้พระองค์เสด็จ ด้วยอานิสงส์ที่ทรงเกลี่ยทรายปรับพื้นลานเจดีย์ มหาชนจึงได้เกลี่ยทรายปรับหนทางให้พระองค์ เพราะพระองค์ได้บูชาพระเจดีย์ด้วยดอกไม้ป่า มหาชนจึงปูทางพระดำเนิน ด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ ทั้งบนบกและในน้ำ เพราะพระองค์ได้ประพรมน้ำรอบพระเจดีย์ จึงทำให้ฝนโบกขรพรรษตกลงมาในเมืองเวสาลี และการที่พระองค์ ได้ทำธงและผูกร่มบูชาพระเจดีย์ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายจึงได้ยกธง และซ้อนฉัตรบูชาพระองค์ จนถึงอกนิฏฐพรหมโลก การบูชาอันเลิศที่พระองค์ได้รับครั้งนี้ ก็เนื่องด้วยการบูชาเพียงเล็กน้อย ที่พระองค์บริจาคในเนื้อนาบุญนั่นเอง และพระองค์ก็ได้ตรัสพระคาถาว่า มัตตาสุขปริจาคา ปัสเสเจวิปุรังสุขัง เจเชมัตตาสุขังทีโร สัมบัสสังวิปุลังสุขัง ถ้าบุคคล พึงเห็นความสุขอันไพบูลย์ เพราะสละความสุขพอประมาณ นักปราชญ์เมื่อมองเห็นความสุขอันไพบูลย์ก็พึงสละความสุขพอประมาณเสีย จะเห็นได้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ว่าจะเสด็จไปที่ใดก็ตาม ย่อมทำให้ที่นั้น สะอาดหมดจด มีแต่ความสุขความเจริญ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายก็เข้าถึงธรรม มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด พระองค์จึงได้ชื่อว่าสุคโต คือไปสู่ที่ไหนก็ดีที่นั่น และด้วยอานิสงส์ที่พระองค์ได้ทำการบูชาพระสถูปเจดีย์ ในภพชาติที่เกิดเป็นสังฆพราหมณ์ ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ใดก็ตาม ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเลิศ เพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกคน ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่เราทำ ได้ช่วยกันสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระธรรมกายของพระพุทธเจ้านับล้านองค์ แล้วก็หมั่นเจริญสมาธิภาวนาทุกวัน บุญจะได้หลั่งไหล มาสู่ศูนย์กลางกาย บันดาลความสุขความสำเร็จให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตของเรานะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์